เกือบจะเป็นการ์ดเกมที่แพงที่สุดในโลกของ Yu-Gi-Oh! Trading Card Game กับการ์ดที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี นั่นก็คือการ์ด Blue Eye White Dragon S การ์ดของเซโต้ไคบะนั่นเอง เกือบจะขายออกไปในราคา 400 ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมการ์ดใบนี้มันถึงได้แพงนักแพงหนา แพงอะไรขนาดนั้น ร้านยายยวงหน้าโรงเรียนเนี่ยยังขายแค่กล่องละ 5 บาทได้ตั้งหลายใบ ร้านลุงพลข้างๆเซเว่นขายแค่ชุดละ 35 บาท 3 ชุด100แปลไทยอีกต่างหาก ใครเชื่อแอดมินก็บ้าแล้วว่าการ์ดมันจะแพงอะไรได้ขนาดนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ก่อนจะไปดูการประมูลสุดระห่ำผมขอเพิ่มความเข้าใจนิดเดียว การ์ดยูกิของแท้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายโคนามิ จะมีเพียงแค่ 6 ภาษาเท่านั้น นั่นก็คือญี่ปุ่น อังกฤษ เกาหลี อิตาลี สเปน เยอรมัน ซึ่งไม่มีภาษาไทยใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าการ์ดภาษาไทยเป็นการ์ดปลอม ไม่ถูกลิขสิทธิ์และผิดกฎหมาย เพียงแต่ทางโคนามิไม่ได้ทำอะไร จึงขายต่อกันได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการ์ดใดๆก็ตามที่เป็นภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสามเทพอียิปต์ การ์ด Blue Eye การ์ด Black Magician Girl หรือการ์ดอะไรก็ตาม ผมต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะมันขายไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้การ์ดลิขสิทธิ์ของแท้บางใบ มันถึงได้มีราคาแพงมากๆ ทั้งๆที่หน้าตาของการ์ดบางใบมันก็เหมือนกัน ปัจจัยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันคือความหายาก และจำนวนการผลิตที่น้อย และยิ่งถ้าเป็นการ์ดที่ออกมาเป็นกล่องแรกๆของโลกยูกิโอ Trading Card Game เนี่ย บอกเลยครับ ราคาสูงมากๆ แต่การ์ดที่ผมจะพูดถึงมันถูกสร้างขึ้นมาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น มันคือการ์ด Blue Eye White Dragon แต่ไม่ใช่ Blue Eye ธรรมดานะครับ แต่เป็น Blue Eye White Dragon 20 Anniversary Gold Edition หรือก็คือเป็นการ์ดฉลองครบรอบ 20 ปีของทางโคนามินั่นเอง การ์ดใบนี้มันพิเศษตรงที่ทำมาจากทองคำครับ ฟังไม่ผิดหรอก ทองคำแท้ๆ 100% แล้วเอามาขึ้นรูปเป็นการ์ด แต่แค่ทำมาจากทองเนี่ย ราคามันไม่สูงขนาดนั้น เพราะการ์ดใบนี้มันถูกทำออกมาเพียงแค่ 500 ใบเท่านั้น 500 ใบในโลก โดยที่นักสะสมมีเงินอย่างเดียวก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ต้องดวงดีมากๆ เพราะการจะได้การ์ดใบนี้มาครอบครองเนี่ย ต้องลงทะเบียนกับทางโคนามิ แล้วทางโคนามิถึงจะสุ่มผู้โชคดี 500 คนเท่านั้น ที่จะได้ครอบครอง S การ์ดใบนี้ ซึ่งราคาสุ่มในครั้งนั้นเนี่ย เพียงแค่ 200,000 เยน หรือราวๆ 57,000 ถึงประมาณ 60,000 บาทเท่านั้น แต่ในปัจจุบันปี 2564 ราคากลางๆเนี่ยคาดว่าน่าจะใบละ 1,500,000 บาทครับ และในช่วงเดือนมิถุนายน ปี 2564 ที่ผ่านมา ได้มีการประมูลการ์ด Blue Eye รุ่น Gold Edition ขึ้นในเว็บ Alibaba ซึ่งเดิมทีการ์ดใบนี้เป็นของนายจางหยูจี้ ชายหนุ่มอายุ 26 ปี ที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เพราะยักยอกเงินในกองทุนกว่า 70 ล้านหยวน ตอนที่เขาทำงานอยู่ที่สำนักงานที่ดิน ศาลจึงนำของที่ถูกยึดมาทั้งหมดเนี่ยนำมาประมูลขายเพื่อนำมาชำระหนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือการ์ด Blue Eye White Dragon โดยการ์ด Blue Eye ได้ถูกนำมาเปิดประมูลในราคาเริ่มต้นที่ 80 หยวน หรือราวๆ 390 บาทเท่านั้น แต่หลังจากเปิดประมูลได้ไม่นาน ก็มีนักสะสมการ์ดเข้ามาร่วมประมูลมากกว่า 200,000 คน จนราคาพุ่งสูงถึง 87 ล้านหยวน หรือราวๆ 414 ล้านบาท ทำให้ในวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลได้ประกาศระงับการประมูลก่อน ด้วยเหตุผลที่ว่า ราคาประมูลของการ์ดเนี่ยไม่สอดคล้องกับสินค้าเอาเสียเลย และศาลก็สงสัยว่าอาจจะมีการเสนอราคาที่แฝงเจตนาไม่ดีด้วยหรือเปล่า เจตนาไม่ดีที่พูดถึงเนี่ยคือศาลเขากลัวฟอกเงินครับ จึงทำให้การประมูลดังกล่าวถูกยุติ และทำให้การ์ดในตอนนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่รัฐบาลของจีน นั่นจึงทำให้การ์ด Blue Eye White Dragon 20 Anniversary Gold Edition เกือบแล้วครับ เกือบจะเป็นการ์ดที่แพงที่สุดในราคา 400 ล้านบาท เกือบแล้วครับ อีกนิดเดียว